โอเคครับผมกราบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยครับผมและคลิปนี้ก็ run ไปกับการ์ดเกม Summoner Master รุ่น New Era เหมือนเดิมนะครับผม ถึงคิวของ deck #Knight นะครับผมแล้วก็ #Felasia นะฮะจากจุดนี้นำทัพโดย Charles นะฮะจะเรียกว่านำทัพทั้งหมดเลยไหมต้องเรียกว่า หลังจากที่ชุด Stardust ออกมานะครับผมธีมของ Felasia นะครับผมเรียกว่าสามารถรวมตัวกันได้จนกระทั่งเป็นตัว deck ที่แบบว่าเป็นโครง deck Felasia แบบ pure ๆวันนะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่าดูดีนะฮะก็ต้องบอกเลยครับว่าสำหรับ ultra rare นะครับผมที่ชื่อว่าชาวนะฮะก็ออกมาตั้งแต่ชุดบล็อกที่2เนาะใช่ป่ะนะครับ D4K2 นะฮะแต่ว่าหลังจากที่ได้อ่านความสามารถแล้วผมก็รู้สึกว่าณจุดนั้นนะยังไม่มีตัวเติมเนี่ยผมรู้สึกว่าพี่ชาวเนี่ยพื้นๆนะครับผมก็คือเป็นตัวตีตามปกติ แต่เวลาโดนตีกลับมาก็วัดใจ mythic แก้กันไปนะครับผมเนาะเพราะพี่ชาวไม่มีถ้า buff พลังอะไรใหญ่มากนะครับผมนะถ้าจะ buff พลังได้ก็ต้อง buff จากซิลค่าใช้3ตัวใหญ่นะฮะที่บอกว่าบวกพลังให้กับ #Felasia ทุกใบนะครับผมนะก็บวก1หน่วยนะจากจุดนั้นเนี่ยผมมองว่ามัน buff พลังอาจจะไม่ทันนะครับผมอาจจะไม่ทันซิลในบางชุดบางตัวนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยไม่ได้ทำรีวิว deck ชาวออกไปนะครับผมนะแต่จากจุดนี้เนี่ยมีตัวมาเติมแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปดู list กันดีกว่าเพราะว่าผมจัดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ขอย้ำนะครับผมเพิ่มเติมฮะว่าการทำ list deck ตรงนี้มานะครับผมไม่จำเป็นต้องจัดตามผมแบบ pure ๆก็ได้นะครับผมปรับเปลี่ยนตามที่ใจชอบได้เลยนะครับผมโอเคครับผมเริ่มที่จากใบแรกครับผมเรียกว่าเป็นตัวตีตัวหลักของ deck นะครับผมเนาะก็คือชาวนั่นเองนะครับผม The General of Felasia นะครับผมเป็นซิลค่าไล่3ค่าชาย2เท่านั้นนะครับผมดาบ7โล่8นะครับผมรวมร่างสูงสุดคือลม2ใบดาบจะสูงสุดอยู่ที่11ครับผมมี ability หมดเลยทั้ง text box นะครับผมบอกว่า มีธาตุลมอื่นในสนามเรานะครับผมซิลนี้โจมตีซิลใน defense line ซิลนี้จะดาบบวกขึ้น2หน่วยเป็นระยะเวลาถึง2 turn นะครับผมก็คือบวกค้างกันเป็น turn ฝั่งตรงข้ามด้วยนะฮะแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่ามี hashtag Felasia ใบอื่นในสนามเรานะครับผมซิลนี้โจมตีนะครับผมซิลที่มี MP ค่าไล่2ซิลนี้จะดาบบวก2นะครับผมเป็นระยะเวลา2 turn เช่นเดียวกัน คือต้องบอกเลยครับว่าจากจุดนี้เนี่ยพี่ชาวเนี่ยมันอาจจะล็อกสเปคในเรื่องของการโจมตีสักนิดนึงอันนี้คือในชุดแรกๆที่ผมบอกว่าถ้ามันออกมาแล้วมันแอบเล่นยากคือถ้าไม่ได้ตีซิลใน defense line มันก็จะไม่ได้บวก2ถ้าไม่โจมตีซิลที่มี MP ค่าไล่2ซิลนี้ก็จะไม่ได้บวก2อีกดังนั้นครับมันเลยเป็น choice ที่ผมมองว่าณเวลานั้นนะเล่นยากแต่หลังจากที่ Stardust มาเติมนะครับผม มีเจ้านี่ครับมาเพิ่มนะฮะนั่นก็คือเจ้า Felasia Army นะครับผม คือจากจุดนี้เขาเป็นซิลแค่ค่าใช้1ค่าใช้1เท่านั้นค่าไล่1ด้วย ดาบ4โล่5แน่นอนไม่ใช่ตัวตีแน่นอนครับผมมี ability บอกว่า name ชาวของเรานะครับผม The General of Felasia เนี่ยของเราเนี่ยจะดาบบวก1นะครับผมใส่4ใบบวก4ตัวได้เลยนะครับผมก็คือบวกสูงสุด4ใบนั่นเองนะฮะและตอนเข้ามาเนี่ยเขาแบก spell มาด้วย2ใบนะครับผมซึ่ง spell เนี่ยเล่นกับ skill เขาบอกว่าจ่าย0 MP พร้อม1 spell นะครับผมมี hashtag Felasia ใบอื่นในสนามฝ่ายเรานะครับผมซิลฝ่ายตรงข้าม1ใบ MP ค่าไล่ลบ1นะครับผมเป็นระยะเวลา1 turn อยู่ๆก็คือเป็นการกดนะครับผมกด MP ค่าไล่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมเพื่อให้ลดลงมาเท่ากับ 2เพื่อที่ให้ชาวเนี่ยวิ่งไปตีแล้ว ability เกิดครับบอกว่าโจมตีซิลที่มี MP ค่าไล่2นะครับผมดาบจะบวกขึ้น 2 นั่นเองนะฮะจากจุดนี้เจ้า Falasia Army เนี่ยออกมาเพื่อทำคอนเซปต์ตรงนี้ ผมมองว่ามันทำให้พี่ชาวโจมตีและบวกพลังได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ไป 4 เลยครับผมเนาะแล้วก็ใบถัดไปครับสำหรับตัว deck นะฮะ ก็จะเป็นแน่นอนครับ ตัวแม่หลักของเราก็คงจะเป็นLegendary นะครับผม Source Master นะครับผมจากจุดนี้นะฮะผมก็เอามาใช้ ability เหมือนกันนะครับผม ability บอกว่ามีธาตุลมใบอื่นในสนามนะครับผมซิลนี้เข้ามาในสนามนำซิลของหนึ่งใบนะครับผมนำซิลหนึ่งใบไปที่ attack line นะครับผมจากจุดนี้ก็กระตุกฝั่งตรงข้ามใน defense line วิ่งขึ้นมาสู้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ ability ถัดมาครับบอกว่าซิลนี้โจมตีนะครับผมซิลที่มี MP ที่มีค่าโล่นะครับผมมากกว่าซิลนี้จะดาบบวกขึ้น1นะครับผมเป็นระยะเวลาแค่1 turn เท่านั้นครับผมแน่นอนครับในเรื่องของการป่วนบอร์ดคงไม่พ้น Legendary ใครเอาซิลไปหลบ defense line นะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยพ้นเงื้อมมือของ Legendary สักเท่าไหร่นะครับผมใบถัดไปนะครับผมจากจุดนี้เนี่ยชาวเนี่ยเป็นซิลค่าชาย2นะครับผมแล้วก็ค่าไล่3เพียงเท่านั้นนะครับผมคราวนี้ก็จะเป็นซิลค่าไล่หนักนะครับผมก็จะเป็น Legendary กับ Regina นะครับผม Princess of Swords นะครับผมก็เป็นซิลค่าชาย3กันไปเลยทีเดียวนะฮะจากจุดนี้ทั้ง Legendary และRegina นะครับผมก็เป็นซิลไซส์ใหญ่นะครับผมรวมร่างก็สามารถยืน 11 12 กันได้เลยนะครับผมอย่าง Regina เองเนี่ยก็จะยืนที่ 11 นะครับผมดาบสูงสุดแต่ถ้ารวมร่าง2ใบเมื่อไหร่เนี่ยดาบเป็น 10 การโจมตีเป็น all MP 5 หน่วยนั่นเองนะครับผมมี skill ครับบอกว่าจ่าย1 MP ยืนที่ Attack Line ซิลนี้รวมร่างนะครับผมซิล1ใบนะครับผมฝ่ายตรงข้ามไปที่ Attack Line คือธีมของ Legendary กับ Regina ครับผมก็เป็นการกระตุกซิลใน Defense Line เนี่ยขึ้นมาที่ Attack Line อย่างเดียวเลยนะครับผมตามสภาพเลยนะแต่ข้อดีของ Regina คือใช้ skill ได้ทุก turn นะครับผมก็คือเข้า turn ใหม่ก็ใช้ได้ใหม่นะครับผมแต่ Legendary ทำงานตอนที่เข้าสนามแค่เท่านั้นนะครับผมเนาะจากจุดนี้เนี่ยชาวมีคน buff พลังให้นะครับผมเนาะก็คือเจ้าตัวใหม่นะครับผมแล้วก็เลจีน่าก็จะมีตัว buff พลังให้เช่นเดียวกันนะครับผมนั่นก็คือน้องแนนซี่นั่นเองนะฮะ จากจุดนี้ก็ใส่น้องแนนซี่ไป4เลยนะครับผม น้องแนนซี่นะฮะมีท่ารวมร่างครับก็คือรวมร่างลม2ใบเมื่อไหร่ก็ดาบ11 จริงๆสูงนะสูงเท่าเท่าชาวเลยนะครับผมแต่ว่า ability ในเรื่องของการโจมตีเนี่ยชาวจะดีดพลังได้แรงกว่านั่นเองนะครับผมแต่จากจุดนี้เนี่ยแนนซี่เนี่ยนอกจากเป็นตัวตีได้แล้ว ยังเป็นตัว buff พลังแล้วก็ใช้ skill ได้ด้วย skill บอกว่าจ่าย1 MP ล้างผล curse นะครับผมทุกชนิดให้กับ #Regina 1ใบนะครับผมก็จากจุดนี้ก็ buff ให้ Regina pure ๆนะไม่ดูแลคนอื่นนะครับประมาณนั้นนะ ability ถัดมาครับผมว่า #Regina นะครับผมที่มีค่าใช้ 3 ของเราดาบบวก1และ block Stone Curse นะครับผมจากจุดนี้ก็ชัดเจนครับ buff ให้ Regina ค่าใช้ 3 นั่นเองนะครับผมอ่ะใบถัดไปครับผมแล้วก็เลือกใส่เข้ามาครับผมจากจุดนี้ก็อ่ะอัดไป 4 ก่อนนะครับผมแต่จริงๆไม่จำเป็นต้อง 4 ก็ได้นะสัก 3 ก็ได้นะครับผมนะนั่นก็คือเอเลเซียนะครับผม เอเลเซีย The Queen of Falasia นะครับผมเป็นซิลค่าชาย3 ค่าไทย4ดาบ7โล่9นะครับผมจากจุดนี้ให้ยืนอยู่ที่ Defense Line ครับผม ability ที่ได้ก็คือ #Falasia อื่นฝ่ายเราดาบจะบวก1นะครับผมจากจุดนี้ในเรื่องของการ buff พลังนะครับผมเอเลเซีย buff ให้กับ #Falasia ทุกใบเลยนะครับผมส่วนแนนซี่นะครับผม buff ให้กับเลจีน่านะครับผมแล้วก็จะเป็นเจ้าใบใหม่นะครับผมก็คือใบนี้เจ้า Falasia Army นะครับจะ buff พลังให้กับชาลส์นั่นเองนะครับผมคือตัว buff พลังนะครับผมหนักไปทางสายไหนเราเล่นสายนั้นก่อนนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นชาวมาเนาะเราก็เอา Falasia Army ยืนยืนแยกๆไว้นะครับผมแนนซี่ก็ไปเป็นใบรองก่อนนะครับผมพอแบบว่าจังหวะชาวไม่มา เลจิน่ามาเอาแนนซี่ยืนข้างนอกเอาอาร์มี่ไปลองรวมร่างซะก่อนอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะเล่นสไตล์ประมาณนี้นะฮะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมรูปแบบของเกมคือมันเป็นการปั่นบอร์ดโดยการดึงจาก defense line แล้วขึ้นมาสู้นะครับผมซิลที่แบบทำงานในเรื่องของการ support ซิลแนวหน้านะครับผมก็จะแอบเดือดร้อนสักนิดหนึ่งนะครับผมตามนั้นเลยเนาะในหมวดของ Mystic นะครับผมแน่นอนครับเมื่อเราเล่นชาวเป็นซิลแค่ค่าใช้2เท่านั้นนะครับผมแหวนลมจึงจำเป็นนะครับผมติดให้กับชาวเนี่ยดาบบวกขึ้น2กันไปเลยทีเดียวนะครับผมดูดีฮะและก็ในเรื่องของการเปลี่ยนลายสามารถใช้ Alan Boy นะครับผมเอามาทำท่าเปลี่ยนลายได้นะครับผมอันนี้จากจุดนี้ไม่ว่าจะดึงไปที่attack line หรือผลักไปที่ defense line ก็ย่อมทำได้เช่นเดียวกัน และแน่นอนครับผม Mystic ที่มาเฉพาะชาวเลยนั่นก็คือดาบนะครับผมที่ผมบอกได้เลยว่า กลัวออกเสียงผิด <laughs> นะครับผม The Source of Chao นะครับผมเป็น Mystic ประเภท Relic นะครับผม MP ค่าไล่เพียง 1 เท่านั้นนะครับผมเป็น PS อยู่นานถึง 6 turn นะครับผมแล้วก็ ability ครับผมบอกว่า Mystic นี้นะครับผมบล็อก Mystic ประเภท Tarot ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมไม่ถูกยิงแน่นอนนะฮะแล้วก็มี ability ครับบอกว่า hashtag Falasia ที่ติดนะครับผม Mystic นี้เนี่ยดาบบวกขึ้น1นะจากจุดนี้จะติดให้ชาวก็ได้หรือติดให้ใครก็ได้ครับขอให้เป็น hashtag Falasia เนี่ยจะได้ดาบบวก1แน่นอนนะครับผมใจ1ติด1ดาบบวก1โอเคก็น่ารักดีนะครับผมแต่ถ้าติดให้กับชาวนะครับผม The General of Falasia ที่ติด Mystic นี้นะครับผมโจมตีด้วยท่าโจมตีใดก็ได้นะครับผมคือกรณีที่แบบเรายืนตัวใหญ่ตัวเดียวมันก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบว่าเสี่ยงใช่ไหมครับสำหรับการลงชาวใบใหม่มาแบบเพียวๆเลยโดยที่แบบไม่มีซิลรองรวมร่างเนี่ยเราสามารถจ่าย1ติดดาบใบนี้ฮะทำให้อยู่ๆเขาก็ทะยานค่าพลังแล้วก็วิ่งตีได้เลยนะครับผมคือแน่นอนว่าถ้าคอนเซปต์ใดๆไม่ติดชาวจะกลายเป็นตัวตีที่ติด ดาบแล้วเนี่ยจะเป็นตัวตีที่ 12 นะครับผมตีซิลใน Defense Line เมื่อไหร่จะบวกอีก 2 มันจะสูงเป็น 14 นะครับผมและถ้าโจมตีซิลที่มี MP ค่าไล่2ด้วยมันจะบวกอีก 2 มันจะสูงสุดอยู่ที่ 16 โดยที่ชาวใบใหม่นั้นติดแค่ Mystic ดาบใบเดียวโดยไม่ต้องรวมร่างเลยครับและในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรามีน้องซิลใบใหม่นะครับผมเจ้าฟาเลเซียอาร์มี่เนี่ยมันก็จะบวก 1 ตามจำนวนของอาร์มี่ไปด้วยนะฮะยังไม่นับรวมเอเรเซียนะนั่นแหละครับผมสำหรับ list deck ของ ผมเรียก list deck ชาวแล้วกันเนาะเป็น hashtag Falasia ล้วนๆนะครับผมตามนี้เลยฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลครับขายได้ประมาณนี้จริงๆมันผักพลิกแพลงได้อีกอย่างที่ผมบอกครับว่าเราสามารถเจียดพื้นที่ให้กับเซเบรัสก็ได้นะครับผมหรือจะเอาไปเล่นท่าอื่นๆแปลกๆก็ได้นะครับผมไปใส่ธาตุมืดผสมเบนชี่ก็ได้นะครับผมเอามายิงเดดเคิร์ก็ได้นะฮะจากจุดนี้คือมันเล่นได้หลายท่ามากแต่อันนี้ผมเอาแบบพื้นๆให้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะ เอาเป็นไกด์ให้ทุกคนเพื่อเอาไปปรับเปลี่ยนเล่นกันนะครับผมในส่วนของ Mystic นะครับผมบอกได้เลยว่าสำหรับ list นี้เนี่ยไม่อิน Mystic ใดๆใส่ Mystic ดาบนะครับผมของชาวไปนะฮะที่เหลือแหวนหมัดก็ได้หมดหยินยางได้หมดอินควิดนะครับผมก็จัดเต็มนะครับผมตามสภาพครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่นานครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวลองไขครับผมถ้าสำเร็จอย่างใดเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ